สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับการสร้างสื่อการเรียนการสอนนะครับด้วยโปรแกรม PowerPoint นะครับเป็นสื่อรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับเพื่อจะสอนนักเรียนนะครับให้เรียนรู้นะครับวิธีการใช้คำสั่งวาดรูปสี่เหลี่ยมนะครับโดยจะเอาเต่านะครับมาเป็นพระเอกของงานนะครับเพื่อจะให้เป็นตัวพาวาดเส้นนะครับจากนั้นเราก็มาออกแบบผังงานนะครับคำสั่งนะครับโดยนะครับเมื่อเราออกแบบเสร็จนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับถ้ามีการคลิกเมาส์1ครั้งนะครับก็จะมีคำสั่งนะครับเดินหน้า100หน่วยนะครับหันขวา90องศานะครับเต่าก็จะปฏิบัติตามนะครับจากนั้นนะครับคำสั่งต่อไปคลิกนะครับอย่างนี้นะครับก็จะนะครับเดินหน้า100หน่วยนะครับหันขวา90องศาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับคลิกนะครับเนี่ยนักเรียนก็จะได้เห็นภาพนะครับคำว่า100หน่วยกับหันขวามันจะเป็นยังไงนะครับจากนั้นคำสั่งสุดท้ายนะครับคลิกนะครับเดินหน้า100หน่วยนะครับหันขวา90องศาอย่างนี้นะครับก็เป็นการวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะครับมีวิธีการทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการทำกันครับอันดับแรกเลยนะครับไปที่เมนูไฟล์นะครับผมจะสร้างงานนำเสนอเปล่าขึ้นมาเลยนะครับจากนั้นมาที่เค้าโครงว่างเปล่านะครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาในการสร้างโครงสร้างตัวนี้นะครับผมขอข้อความนะครับขอข้อความมาเลยนะครับโดยเฉพาะตัวลูกศรนะครับข้อความที่ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับขอก๊อปมาที่สไลด์ใหม่เลยนะครับทีนี้นะครับเราก็นะครับมาดีไซน์นะครับคำสั่งนะครับผมก็จะออกแบบนะฮะออกแบบคำสั่งมาตามนี้นะครับว่าเราจะมีคำสั่งอะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็ไม่มีเส้นกรอบนะครับนี้ก็จะใช้สีจางๆนะครับมีคำสั่งประมาณ4ชุดเนาะเราก็นะครับผมจะใช้ข้อความนี้มาก่อนนะฮะเป็นคำสั่งที่1นะฮะคำสั่งที่1คำสั่งแรกนะครับเราจะให้นะครับเดินหน้านะฮะ100หน่วยนะฮะเสร็จแล้วนะครับให้นะครับหมุนนะฮะขวานะครับหมุนขวาหรือหันขวาก็ได้นะครับ90องศานะครับอันนี้เราก็ดีไซน์สื่อของเราขึ้นมานะครับจากนั้นนะฮะก็ลดขนาดฟอนต์นะฮะชิดซ้ายไปเลยนะฮะนี่ก็1นะครับคำสั่งมาใส่ตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ อาจจะกรุ๊ปไปเลยก็ได้นะครับ กรุ๊ป ไม่กรุ๊ปดีกว่านะครับเอาเฉพาะคำสั่งนี้นะครับ แล้วก็ เอาลูกศร ครับ อันนี้เราทำเป็นผังงานนะครับเพื่อเด็กได้เรียนรู้ผังงานไปด้วยเนาะ เราก็เลือก ครับ Control แช่ไว้กรอบมานะครับมันจะทำทั้งหมด4ครั้งนะครับ อย่างนี้นะครับ3นะฮะ ตอนนี้ก็อาจจะเลื่อนลงไปนะครับ ไปข้างล่างก่อนเนาะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็นะฮะ คำสั่งที่4สุดท้ายก็จบพอดีนะครับ ก็ดีไซน์ออกมาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับเมื่อมีคำสั่งเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็ไปเอาพระเอกนะครับในงานก็คือเต่าเนาะเต่าไปเอามายังไงนะครับเราก็ เปิดนะครับ Google ขึ้นมานะครับแล้วพิมพ์ search คำว่า turtle นะฮะ T U R T L E นะฮะ turtle การ์ตูนนะครับหาแบบการ์ตูนนะฮะ การ์ตูนกด enter ครับ เสร็จแล้วไปที่ค้นรูปครับ แล้วก็หารูปเต่าที่เป็นมุมมองจากด้านบนนะฮะ เต่าที่เป็นภาพแบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้นะครับที่มันเป็นภาพมุมมองจากด้านบนนะครับคลิกนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกขวานะครับคัดลอกรูปภาพนะครับ แล้วก็กลับมาที่ PowerPoint ของเราครับ วางลงไปครับ โอเคนะครับภาพใหญ่มากไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราย่อลงนะครับทีนี้มันได้พื้นหลังติดมาด้วยเราก็มาที่รูปแบบรูปภาพครับ มาที่เอาพื้นหลังออกครับ เสร็จแล้วนะครับดูว่า สี ม่วงนะครับมันจะโดนลบทิ้งนะฮะถ้าเราคลิกแบบนี้เลยเห็นไหมครับปากก็แหว่งหางก็หายนะครับให้เราเอานะครับเครื่องหมายบวกนะครับไปขีดไว้ก่อนนะฮะตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงที่เป็นสีม่วงให้เป็นสีธรรมดาก่อน ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วค่อยคลิกโอเคนะครับถ้ามันมีพื้นที่มาเยอะเราก็ลบนะครับใช้ crop นะครับเครื่องมือ crop ลบออกไปนะครับ เอาให้มันประมาณนี้พอดีก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็ย่อรูปเต่านะครับให้มันเหมาะสมนะครับ ผมจะทำให้ผอมๆนิดนึงนะฮะ ไม่ต้องตัวใหญ่มากก็ได้นะ โอเคนะครับอันนี้เราได้เต่ามาแล้วนะฮะทีนี้เราก็มาสร้างสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแล้วก็กดชิปแช่ไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับเติมสีนี่ไม่ต้องเติมนะครับ ส่วนเส้นขอบนะครับเส้นขอบให้ใช้เป็นสีเทานะฮะ แล้วก็ทำเป็นเส้นประนะครับทำเป็นเส้นประ แบบนี้นะครับให้เป็นเหมือนกับเส้นร่างไว้นะครับแล้วเราก็เอาเต่านะครับมาเริ่มต้นตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ ซูมเข้ามานะครับ Ctrl แช่ไว้หมุนลูกกลิ้งเข้ามานะครับจะเห็นจุดเริ่มต้นของเต่านะครับ ทีนี้นะครับให้ไปที่เครื่องมือรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ วาดนะครับสี่เหลี่ยมซ้อนทับเต่าให้มันพอดีนะครับประมาณนี้นะครับให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมา ครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับค่อยย้ายนะครับสี่เหลี่ยมนี้นะครับให้มาชนกับปากเต่าพอดีนะฮะตรงนี้นะฮะ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับเติมสีก็ไม่เติมสีแต่จะเห็นนะครับตอนนี้ไม่เติมสีนะครับไม่มีเส้นขอบด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นว่างๆอยู่นะฮะกดชิปแช่ไว้ทีนี้คลิกไปที่รูปเต่านะครับ ให้มันเป็นภาพลักษณะนี้ขึ้นมานะครับแล้วค่อยกรุ๊ปนะครับ คลิกขวาจัดกลุ่มนะครับ โอเคนะครับจะต้องทำเต่าแบบนี้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อกรุ๊ปเป็นรูปเต่าเรียบร้อยนะครับ ซูมเอาออกมานะครับ เราจะมาทำแอนิเมชันนะครับเราจะมาทำแอนิเมชันให้เต่าเคลื่อนที่นะครับแล้วก็มีเส้นแล้วก็มีคำสั่งปรากฏนะครับเราจะทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยไปที่เมนูนะครับภาพเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ไปที่บานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก่อนที่เต่ามันจะเคลื่อนที่นะครับเราจะใช้วิธีการนะครับ ระบุคำสั่งนะครับหมายความว่าให้แสดงคำสั่งขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวนี้รู้สึกมันจะเบียดลูกศรนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวขึ้น นะครับ ขยับขึ้นนิดนึงนะฮะ รู้สึกมันจะเบียดลูกศรนะครับ โอเคนะครับ เมื่อคำสั่งนะครับสั่งขึ้นมาก่อนนะเต่าค่อยปฏิบัติตามเพราะฉะนั้นนะครับตัวแรกเลยนะครับเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะแสดงคำสั่งตรงนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคำสั่งนี้จะปรากฏอย่างไรนะครับให้เรามาที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับ ผมจะให้คำสั่งมันปรากฏแบบเลือนนะฮะคลิกเนี่ยปรากฏเลือนเข้ามาแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ อาจจะเลือนสัก ใช้เวลาสัก1วิก็ได้นะครับ ลองเล่นดูฟืบโอเคนะครับ พอมีคำสั่งปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับต่อไปเต่าก็จะต้องเคลื่อนที่ตามคำสั่งนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่เต่านะครับ จากนั้นไปที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะฮะ แล้วก็นะครับเลื่อนมาตรงนี้นะครับไปที่เส้นนะครับ คลิกที่เส้นครับตอนแรกเนี่ยเต่ามันจะถอยหลังนะลงไปข้างล่างเลยนะฮะให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับเส้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นขึ้นนะครับ โอเคนะครับให้เต่ามันขึ้นไปนะครับแต่มันยังไม่ขึ้นไปถึงจุดที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นให้คลิกลงไปตรงลูกศรนี้หนึ่งครั้งนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นวงกลมสีแดงนะครับกับวงกลมสีเขียว วงกลมสีเขียวนี่หมายถึงจุดเริ่มต้นที่เต่าอยู่นะครับ วงกลมสีแดงคือจุดสุดท้ายนะครับที่เต่าจะหยุดนะครับเพราะฉะนั้นให้เราเอาลูกศรนะครับไปชี้ตรงนี้ให้เป็นลูกศร2ทิศเฉียงๆแบบนี้กดแช่ไว้นะครับแล้วก็เลื่อนนะครับวงกลมสีแดงมาถึงจุดนี้แบบนี้นะครับแล้วก็ปล่อยนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับในการที่มันจะเลื่อนไปนี้นะครับเราจะให้มันทำงานแบบไหนนะครับผมจะให้มันทำงานหลังจากที่ กล่องข้อความปรากฏนะเสร็จแล้วตอนนี้ก็ทำเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเปลี่ยนจากเมื่อคลิกนะครับ เป็นนะฮะ หลังก่อนหน้านี้นะครับ ผมจะเป็นหลังก่อนหน้านี้นะฮะ เสร็จแล้วคลิกนะครับ ไปที่ตัวเลือก Effect ครับ ในการเคลื่อนที่นะครับ ผมจะให้มันเคลื่อนที่ตรงนี้นะครับ สิ้นสุดราบรื่นเนี่ย เริ่มต้นราบรื่นจะให้เป็นศูนย์หมดเลยนะครับ กดปุ่มตกลง ให้มันไปแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ทดสอบดูนะครับ เมื่อนะครับเราคลิกปั๊บนะครับข้อความคำสั่งมาเต่าก็เริ่ม เคลื่อนที่ไปถึงจุดนี้เลยนะครับ อันนี้ step ที่1นะครับ และมันจะมีคำสั่งต่อก็คือ หลังจากครบแล้วให้หมุนขวา 90 องศานะครับ แล้วก็สั่งต่อครับคลิกลงไปตรงนี้นะครับ ตัวละ สถานะล่าสุดก็คือมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ เราจะให้หมุนขวาทำยังไงนะครับ ก็มาที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวครับ มาที่การปั่นครับ มาที่การปั่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คลิกไปที่นะครับการตั้งค่าตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวเลือก Effect ครับ แล้วก็นะครับหมุนเห็นไหมครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา 360 องศานี่คลิกนะฮะ และให้เลือกเป็นหมุนเศษ1ส่วน4รอบนะครับ มันก็คือ 90 องศานะครับ จากนั้นกดปุ่มตกลงครับ โอเคนะครับ ตอนมันโชว์การหมุนมันจะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ แต่จริงๆมันจะมาหมุนตอนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ สังเกตนะครับไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับ เราจะให้มันทำต่อจากนะครับที่มันมาถึงจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเปลี่ยนจากเมื่อคลิกเป็น หลังก่อนหน้านี้ เมื่อเคลื่อนที่ไปถึงจุดหมายแล้วค่อยหมุนขวานะครับลองทดสอบเฉพาะเส้นนี้ดูนะครับ ปั๊บนะครับมาถึงตัวนี้ปุ๊บเห็นไหมครับหมุนขวาตอนนี้ก็ถือว่าทำคำสั่งที่ 1 เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอทำคำสั่งที่ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะให้ทำคำสั่งที่2ตัวนี้ลืมเปลี่ยนหมายเลขนะครับ2นะฮะ สั่งที่3นะ สั่งที่4นะครับโอเคนะครับ ทีนี้เราจะให้คำสั่งที่ 2ทำไงแล้วก็คลิกมาที่คำสั่งที่2นะฮะแล้วผมก็จะใช้รูปแบบเดียวกันก็คือนะครับ เลื่อนนะครับเลื่อน แล้วก็นะครับระยะเวลานะครับผมเอา1วินะครับเหมือนเดิมนะครับ พอคำสั่งตัวนี้เลื่อนเสร็จนะครับ ผมก็จะให้เต่านะครับเคลื่อนที่นะฮะเคลื่อนที่ไปอีก100หน่วยเนาะเราก็มาคลิกที่เต่านะครับ คลิกที่เต่าเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นะครับ ไปที่ภาพเคลื่อนไหวนะฮะเพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่เส้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะถอยหลังกลับทุกครั้งแหละนะครับ เพราะว่าค่าเริ่มต้นของมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ เราก็มาเปลี่ยนนะครับ เราจะให้ไปทางขวานะครับ ก็เลือกคำสั่งขวาครับ มันจะสลับมาทางนี้แล้วนะครับ แต่ทีนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับจุดเริ่มต้นที่มันทำเนี่ยนะฮะมันมาอยู่ข้างล่าง จริงๆมันต้องเริ่มจากตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนอยู่ตรงนี้นะครับแต่ จุดสีแดงสีเขียวเนี่ยยังอยู่ตรงนี้นะครับ มันผิดตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือต้องย้ายนะครับ ก็คือคลิกนะครับ พอคลิกเสร็จก็เป็นวงกลมเขียววงกลมแดงนะครับ แล้วก็ย้ายวงกลมเขียวก่อนนะครับ เอาไว้จุดนี้นะฮะเอามาไว้มุมนี้นะฮะ โอเคนะครับ จากนั้นก็ย้ายวงกลมแดงครับ เอามาไว้จุดนี้ครับ โอเคนะครับ มันก็จะเคลื่อนที่จากจุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นเห็นไหมครับ รูปแบบคล้ายๆกันแล้วนะครับ ทีนี้นะครับคำสั่งตัวนี้เราก็เปลี่ยนนะครับ เป็นหลังก่อนหน้านี้นะครับ หลังก่อนหน้านี้แล้วก็มาเปลี่ยนนะการเคลื่อนที่นะครับเป็นศูนย์หมดเลยนะครับตรงนี้นะฮะ ตกลงนะครับ โอเคนะครับ มันก็จะเคลื่อนลักษณะนี้นะครับ พอมาถึงจุดนี้ก็ทำไงครับ ก็ต้องหมุนนะฮะ90 องศาเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้คำสั่งต่อเลยนะครับ ก็คือเพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ปั่นนะครับ คลิกไปที่ปั่น โอเคนะครับพอปั่นเสร็จนะครับ คลิกไปตั้งค่าเอฟเฟกต์นะฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็นครึ่งรอบนะครับ90 องศาตามเข็มนาฬิกาอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับแล้วก็มาดูไทม์ไลน์มันครับมันจะต้องเป็นแบบเดียวกันทั้ง 3 อันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะต้องเป็นนะฮะ หลังก่อนหน้านี้โอเคเห็นไหมครับสองภาพนี้นะครับจะเป็นเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบ 2 เส้นนี้ก่อนก็ได้นะครับเล่นตั้งแต่นะครับ โอเคนะครับมาแล้วนะครับ คำสั่งที่1ไหมครับคำสั่งที่1ปุ๊บคำสั่งที่ 2 มาไหมครับมันก็ทำตามแล้วนะครับ เนี่ยคำสั่งที่2หมุนขวาโอเคนะครับ ต่อไปนะครับคำสั่งที่ 3ทำไงก็นะครับมาคลิกที่คำสั่งก่อนนะฮะ คลิกที่คำสั่งนะครับ แล้วก็เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับ ผมใช้เป็นเรือนนะฮะ เมื่อคลิกเป็นเรือนนะครับ แล้วก็ 1 วินาทีนะครับมันก็เริ่มต้นละสีเขียวเหมือนกันแล้วนะฮะ จากนั้นเราก็มาคลิกที่ตัวเต่านะครับ เพื่อจะให้เต่ามันเคลื่อนที่ลงมาข้างล่างแล้วทีนี้นะครับ ก็เพิ่มภาพเคลื่อนไหวครับ มาที่เส้นนะครับ โอเคนะครับ มันเลื่อนมาแล้วนะครับ แต่นะครับตำแหน่งยังผิดอยู่นะครับ เพราะว่ามันมาอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการย้ายเหมือนเดิมครับ ก็คือนะครับ คลิกไปที่วงกลมสีเขียวนะครับ ย้ายมาไว้จุดนี้นะฮะจุดเริ่มต้นต้องอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จุดแดงนะครับ ต้องมาจบที่ตรงมุมนี้นะฮะ มุมนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิกนะครับ ตัวเลือกเอฟเฟกต์ ปรับให้เป็น0หมดเลยเหมือนเดิมนะครับ กดปุ่มตกลงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากเมื่อคลิกเป็นหลังก่อนหน้านี้ไหมก็จะได้นะครับชั้นที่ 2 เหมือนกันแล้วนะครับ พอมาถึงตรงนี้ก็หมุนฮะไปที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับ ปั่นนะครับ หมุนขวา เสร็จแล้วก็คลิกนะครับตัวเลือก Effect นะครับเปลี่ยนตรงนี้เป็นหมุนเศษ1/4รอบนะฮะกดปุ่มตกลงนะครับ แล้วก็เอาไปไว้นะครับหลังก่อนหน้านี้ไหมครับ3อันละจะเป็นภาพเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วก็คำสั่งที่4นะครับคำสั่งที่4แล้วก็คลิกคำสั่งก่อนนะครับ เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับ เลื่อนนะฮะ จากนั้นนะครับระยะเวลานะครับผมให้เป็น1วิ เสร็จแล้วนะครับก็นะครับไปเลือกเต่านะครับเต่าจะต้องเคลื่อนที่จากขวามาซ้ายแล้วทีนี้นะครับก็ไปที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับมาที่เส้นนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนทิศทางของเส้นนะครับเป็นซ้ายนะครับ มาทางซ้ายละนะฮะ จากนั้นนะครับก็คลิกไปที่ลูกศรนะฮะเพื่อให้มันเกิดวงกลมนะครับ ย้ายจุดเขียวมาที่จุดเริ่มต้นนะฮะก็คือจุดนี้นะครับจุดเขียวจุดเริ่มต้นนะฮะ จุดแดงคือจุดสุดท้ายก็คือมาตรงนี้นะฮะ มันก็จะมาครบรอบของมันพอดีตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วคลิกนะครับตัวเลือก Effect นะฮะปรับให้เป็น0นะครับ แล้วก็ การกำหนดเวลานะครับเปลี่ยนเป็น หลังก่อนหน้านี้นะครับเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับหลังก่อนหน้านี้ตัวนี้ตัวเดียวกันก็ตกลงนะครับ โอเคนะครับเมื่อมาถึงจุดนี้ก็คำสั่งบอกว่าหมุนขวานะครับก็ต้องหมุนขวาต่อนะครับก็มาที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ปั่นครับ จากนั้นคลิกนะครับ ตัวเลือก Effect ครับ แล้วก็เลือกให้เป็นเศษ1/4รอบนะครับ แล้วก็กำหนดเวลาเปลี่ยนจากเมื่อคลิกเป็นหลังก่อนหน้านี้กดตกลงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะนะครับสั่งให้เต่าเคลื่อนที่เป็นสี่เหลี่ยมได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลอง รันเต็มสไลด์ดูเลยก็ได้นะครับพอเริ่มต้นก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับพอเราคลิก1ครั้งนะครับมันก็จะมีคำสั่งมาก่อนเต่าก็ทำตามคำสั่งนี้นะฮะแล้วก็หมุน เสร็จแล้วก็รอนะครับรอคำสั่งต่อไปนะครับเราก็คลิกครับ เดินหน้า100หน่วย หมุน คลิกครับ คำสั่งมาเต่าก็ปฏิบัติตามอย่างนี้นะครับ หมุนคลิกนะครับคำสั่งมา ปฏิบัติตามนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับเราจะทำให้มันเกิดเส้นนะครับขณะที่เป็นไปมันเกิดเส้นได้ยังไงนะครับโอเคนะครับ เราก็กลับมาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็มาเลือกเส้นนะครับ เส้นนะฮะแล้วก็วาดเส้นจากจุดนี้ไปเลยนะครับ กดชิปใช่ไหมโอ้ย Ctrl Z นะครับ Ctrl T นะครับ เอาใหม่นะครับวาดใหม่นะครับ เส้นนะครับอาจจะวาดข้างนอกก่อนก็ได้นะครับจะได้ไม่ไปกระทบการเคลื่อนที่นะฮะ อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับไปที่เส้นกรอบนะครับความหนานะฮะผมจะให้มันหนาๆนิดนึงนะครับ ผมจะใช้เป็นสีแดงก็แล้วกันนะครับจะได้ดูชัดๆนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่เมนูนะครับภาพเคลื่อนไหวนะฮะแล้วเราก็มาเลือกว่าจะให้เส้นนี้มันเคลื่อนที่ยังไงนะครับ ไปที่เมนูเพิ่มภาพเคลื่อนไหวครับ แล้วก็นะครับผมจะให้มัน เป็นคำสั่งคลี่นะครับคลี่นะฮะ แบบนี้โอเคนะครับ แล้วก็ทิศทางนะครับตัวแรกนี้ถูกต้องแล้วนะครับทิศทาง ระยะเวลานะครับในการเคลื่อนที่เนี่ยตรงนี้มันเป็น2วินะครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาตรงนี้ผมก็ต้องทำให้เป็น2วินาทีเหมือนกันนะครับให้มันระยะเท่ากันกับสีฟ้านะครับ จากนั้นนะครับ การเคลื่อนที่นะครับมันก็จะต้องทำงานพร้อมกับเส้นแรกนะครับเส้นนี้นะครับ เส้นตรงเส้นแรกเพราะฉะนั้นเราก็จะย้ายนะครับกดเมาส์แช่ไว้ตรงนี้ย้ายขึ้นไปนะครับ เอาไปไว้ต่อจากตัวสีฟ้านี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนคำสั่งจากเมื่อคลิกเป็นพร้อมก่อนหน้านี้นะครับก็คือขณะที่เต่าเคลื่อนที่ไปเส้นก็จะเคลื่อนที่ตามด้วยนะครับ แต่นะครับ เราจะให้เส้นมันช้ากว่าเต่านิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นให้หน่วงเวลานะครับตรงนี้เส้น นี้นะฮะสีแดงนะครับ ผมจะให้มันคลิกหน่วงเวลาด้วยนะครับจากนั้นผมก็จะย้ายเส้นนะฮะมาไว้ตรงจุดนี้นะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ เส้นนี้นะครับเราจะลองเส้นแรกก็ได้นะครับแต่เนื่องจากว่าเราวาดทีหลังเนี่ยเส้นมันก็จะนะครับอยู่ข้างบนเต่านะครับเพราะฉะนั้นให้คลิกขวาที่เต่า นำเต่าไปไว้ข้างหน้าสุดนะครับโอเคเวลาทำงานมันถึงจะเส้นจะอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเรารันทดสอบดูเฉพาะเส้นแรกก่อนก็ได้นะครับคลิกลงไปที่กล่องข้อความตัวแรกแล้วก็ลองเล่น นะครับ ไหมครับมันก็จะเกิดเส้นมาแล้วเห็นไหมครับ โอเคนะครับ โอเคนะหยุดต่อนะฮะทีนี้เส้นต่อไปทำไงนะครับเมื่อทำตัวนี้ได้เส้นต่อไปก็ไม่ยากเลยก๊อปเลยนะฮะง่ายสุดนะฮะไม่ต้องทำใหม่ก็ได้นะครับ เราคลิกเส้นตัวที่ทำล่าสุดนะครับ Ctrl C Ctrl V Ctrl C Ctrl V แล้วก็นะครับปรับมานะครับมุมนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็ปรับมามุมนี้เลยนะฮะแบบนี้นะฮะ แล้วก็มาเปลี่ยนทิศทางครับจากด้านซ้าย เนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่มาแบบนี้นะครับ ดูความยาวของเส้นด้วยนะฮะถ้ามันสั้นไปอย่างเงี้ยนะครับก็ปรับให้มัน ดูสี่เหลี่ยมมันเต็มรูปแบบนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวมันจะไม่สวยเนาะเดี๋ยวผมซูมเข้ามาดูใกล้ๆนิดนึงนะฮะ ให้เส้นมัน อย่าให้เส้นมันขาดนะครับให้มันดูแล้วเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับจะสวย โอเคนะครับน่าจะได้แล้วนะครับ พอเราปรับเส้นตัวนี้เสร็จนะครับเห็นไหมครับเส้นมันมาอยู่ข้างล่างนะครับมันผิดตำแหน่งนะฮะมันจะต้องมาตำแหน่งที่2นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ย้ายนะครับย้ายตัวนี้มาไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็หน่วงเวลามันครับ หน่วงเวลานะครับ จากนั้นก๊อปต่อครับ เส้นนี้แหละนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับเป็นเส้นที่3นะครับเราก็เอาไว้ตรงนี้นะ จุดนี้เนาะ แล้วก็มาถึงจุดนี้นะครับ ลากมาถึงจุดนี้เลยนะครับ ดูดีๆนะครับให้นะครับให้เหลี่ยมมันชิดกันนะฮะจะได้สวยนะฮะ มาถึงจุดนี้นะครับ โอเคนะฮะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนทิศทางมันครับตรงนี้ต้องลงข้างล่าง จากด้านบนฟืบมันก็จะวิ่งลงข้างล่างแบบนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็สุดท้ายครับ ย้ายตำแหน่งก่อนจะได้ไม่งงเอาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็หน่วงเวลามันนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเส้นสุดท้ายนะครับเส้นสุดท้ายก็นะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะฮะ ปึ๊บนะฮะ โอเคนะครับผมจะเอาไว้ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ และนะฮะเปลี่ยนทิศทางครับ จากด้านขวานะครับก็จะวิ่งไปทางนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้เส้นมันจะนะครับมีเหลี่ยมนิดนึงนะครับมันจะไม่สวยนะครับ ตรงนี้ต้องปรับเส้นนิดนึงให้มันมาเต็มให้มันเต็มขอบเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ พอเรานะครับใส่ครบทุกเส้นแล้วนะครับทีนี้เต่านะครับต้องให้อยู่บนสุดนะครับคลิกขวา นำมาไว้ข้างหน้าสุดนะครับไม่งั้นเส้นมาทีหลังมันจะทับเต่านะโอเคนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมารันเต็มสไลด์ดูนะครับผลงานเรานะครับ อันดับแรกเลยคลิกครับคำสั่งมาเต่าเคลื่อนที่ มีเส้น เรียบร้อยนะครับจากนั้นคลิกครั้งที่2คำสั่งมาเต่าเคลื่อนที่พร้อมเส้น หมุนขวา90องศาเห็นไหมครับ จากนั้นคำสั่งที่3คลิกคำสั่งมานะครับเต่าทำงานตามคำสั่งครับ หมุนขวานะครับแล้วก็คลิกคำสั่งสุดท้ายครับ เต่าอ้าว มาช้า เกิดอะไรขึ้นนะ อ๋อ <laughs> นะครับเราลืมย้ายตำแหน่งครับโทษทีนะฮะตัวนี้ต้องย้ายมาไว้ตรงนะครับต่อกับสี ฟ้านะครับแล้วก็หน่วงเวลานิดนึง โอเคนะครับ เดี๋ยวรันทดสอบมาอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อความชัวร์นะครับ โอเคไปแล้วนะครับมาใหม่นะฮะ ฟืบนะครับคลิกครั้งที่1คำสั่งทำงานนะครับ เราก็อธิบายหรือให้นักเรียนดูนะครับ หรือนักเรียนเล่นเองก็ได้นะครับดูนะครับถ้าเดินหน้า100หน่วยหมุนขวานะครับมันเป็นยังไงนะครับ เดินหน้า100หน่วยหมุนขวาเป็นยังไงนะ แล้วก็สุดท้ายคลิกนะครับ โอเคนะครับก็จะเป็นนะครับ สื่อการเรียนการสอนนะครับการวาดรูปสี่เหลี่ยมนะครับผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะ ด้วยนะครับเต่านะครับแล้วก็เป็นคำสั่งนะครับเราก็สามารถที่จะทำสื่อแบบนี้นะครับจะวาดสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมรูปบ้านอะไรก็ใช้เทคนิคการทำแอนิเมชันแบบนี้นะครับไปใช้สอนนักเรียนได้นะครับ ยังไงก็ไปลองทำไปลองพัฒนาสื่อการสอนของเราดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ